โอกาสทองสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นข้าราชการ ปี 2568 มีการรับสมัครพนักงานราชการจำนวนมหาศาลถึง 231 อัตราเงินเดือนดี สวัสดิการครบวงจร แต่คุณพร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันที่รุนแรงหรือไม่ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนสมัคร สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดรับสมัครพนักงานราชการหลายตำแหน่งด้วยเงินเดือนที่ดึงดูดใจและสวัสดิการที่ครบครันสมัครได้ออนไลน์ผ่าน tjob.com ระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 พฤศจิกายน 2568 โอกาสนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานและต้องการสมัครงานราชการที่มีความมั่นคง ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร พนักงานการเลือกตั้งปฏิบัติการ 55 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ การบริหารรัฐกิจ การพัฒนาชุมชน การบริหาร การจัดการ ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ 105 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นิติกรปฏิบัติการ 30 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ 5 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีทุกสาขา ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ 8 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีทุกสาขา ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ 1 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีสาขาการบัญชี บริหารธุรกิจ พาณิชยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ 3 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีทุกสาขา ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นักวิเทศสัมพันธ์ปฏิบัติการ 3 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีทุกสาขา ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ 5 อัตรา คุณสมบัติ ปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน 16 อัตรา คุณสมบัติ ปวช ทุกสาขามีวิชาคอมพิวเตอร์อย่างน้อย 5 หน่วยกิตหรือฝึกอบรมด้านคอมพิวเตอร์ไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมง ต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ภาค ของสำนักงานกุมภาพันธ์ วิธีการสมัคร สมัครออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ect.tjob.com ระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 พฤศจิกายน 2568 สามารถสมัครตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ คำถามที่น่าสนใจ การสมัครงานราชการในปีนี้มีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นหรือไม่ คุณคิดว่าสิ่งใดจะช่วยให้คุณโดดเด่นในการสมัครครั้งนี้ ขอเชิญชวนให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย